မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ คือตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 โมงเกือบจะครึ่งแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาฝึกอ่านภาษาไทย ฝึกอ่านเป็นคำนะครับนะ ฝึกอ่านเป็นคำนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนไทยนะฮะ ผมเป็นคนไทยใหญ่นะฮะ ใช่ครับ ผมเป็นคนไทยใหญ่ ผมก็จะพยายามฝึกอ่านฝึกเขียนอยู่ภาษาไทยกับภาษาไทยใหญ่นะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาไทยใหญ่กับ ให้มันเปลี่ยน ให้มันคือว่า ให้มันเข้าใจง่ายประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ผมก็จะพยายามอ่านออกให้ได้นะฮะ คือที่ผมพูดไปเนี่ย คือบางคนก็อาจจะฟังเข้าใจอยู่นะฮะ บางคนก็อาจจะฟังไม่เข้าใจ ก็ต้องฟังถี่ๆ นะฮะ ฟังดีๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ฝึกอ่านด้วยนะฮะ ฝึกอ่านด้วย ขา ข่า ค่า ฝา ฝ่า ฟ้า สู สู่ สู้ สี สี่ ซี่ ผู ผู่ ฟู่ ถำ ถ่ำ ถ้ำ ไห ไห่ ไห้ ไข ไข่ ไข้ ไข ไข่ ไข้ เขา เข่า เข้า เขา เข่า เข้า ฝา ฝ่า ฟ้า ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมจะ คือผมก็จะลองฝึกอ่านดูว่ามันผิดมันถูกนะฮะ ก็อย่าให้ว่ากันนะฮะ เพราะว่าผมก็เป็นคนมือใหม่นะฮะ ถ้าสมมุติว่าผมอ่านผิดๆ ถูกๆ ก็ขออภัยทุกคนนะ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ผมนะฮะ เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆ น้องๆ กันได้ฟัง ได้รับรู้กันว่า อ่านภาษาไทย อ่านแต่ละคำมันเป็นยังไง อ่านออกเสียงยังไง ประมาณนี้นะฮะ ผู้ให้ เฝ้าไข้ เฝ้าไข้ เข้าถ้ำ เข้าถ้ำ สู้เขา ၽႃႇၶဝ်ႇ ၽႃႇၶဝ်ႇ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นภาษาไทยใหญ่นะฮะ ၶႆ ၶႆႇ ၶႆႉ ၶဝ် ၶဝ်ႇ ၶဝ်ႉ สองแถวนี้นะฮะ ถามว่าสำคัญไหมฮะ มันก็สำคัญอยู่ เป็นที่สิ่งสำคัญอยู่อันหนึ่งนะฮะ เพราะว่าคนความคิดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าคนถือก็อาจจะสำคัญ ถ้าคนจะไม่ถือก็อาจจะไปถือทางอื่นก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แค่นี้ขอบคุณครับ